ดพี่น้อง เบิงค่ะเบิงสวนผักเมกาค่ะ มาเก็บผักอยู่บ้านหมู่ เบิงถั่วพูงาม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  เจ้าของสวนนี่ค่ะ เจ้าของสวน <laughs> แอนคนนี้ด้วย <laughs> thank you โอ้โหให้ดอกไม้ด้วย ถั่วพูค่ะ ถั่วพู มื้อนี้มาเก็บผักไปกินค่ะ
There's another bear?
ใส่แตงเลยพี่อิ๋ว
โอ้ยไหนแตงน้องดาว
เนี่ยอยู่ไหนกัน
อ๋อ มาแตงค่ะคุณนะ มาเก็บเทิงแตงเทิงผักอีตู <laughs> โอ้ยน้องดาวงามคัก หยอดหยอดเดี๋ยวสิเก็บหยอดไปออมใส่เนื้อ
ไม่ใช่ก็ดาวไป
ผักเยอะแยะเลยคุณค่ะ โอ้ยนี่ถั่วน้องดาว
จากถั่วนั่นแหละก็เก็บไปวันนั้นแหละพี่อิ๋ว เก็บไปแล้วแต่ก็ยังมีอยู่ ทั้งถั่วทั้งแตงนั่นแหละ
ถั่วม่วง
ถั่วม่วงกับถั่วเขียวตรงเนี้ยแต่เก็บไปแล้ว
สีม่วงกับสีเขียวเนาะ อุ๊ย นี่นี่นี่เก็บถั่วค่ะเก็บถั่ว ยังไม่สิ ยังเล็กอยู่ป้าด
โอเค
คุณน่ะออนซ่อนออนซ่อน
These are very little.
ตะของบ่มีผักค่ะพี่น้องออนซ่อนสวนหมู อุ้ยดูนี่ดูนี่
มางี้นะพี่อิ๋วดู พี่ก้า
I can't see you, you guys.
ปาด
Hello, I'm right here.
We go over there.
No one can see me? I got a big one.
You come here. Follow mama. Hey.
Can hold it.
อ๋อเนี่ยเหรอน้องดาว
It's cold.
ไอเขาเรียกอะไรนะ squash บวบ
No,
บวบเกาหลีใช่ไหม
the food is cold.
เป็นพันธุ์เกาหลี
It's freezing.
ลูกนั้นก็ลูกใหญ่แล้วนั่นน่ะพี่อิ๋วเอาไปอีก
อุ้ยใหญ่แล้ว อันนี้กินแบบนี้เลยใช่ไหมแกงอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่แกงข้าวแกงเอาไปแกงเลียงอะพี่อิ๋ว
เออ
เนี่ยพี่อิ๋วเอาไปอีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวไปแบ่งน้องปุ๋ยกินนะ เอ้ยถั่วพู คุณอาอีกภูมิหนึ่ง เก็บเลยป่ะ
เก็บเลยค่ะเอ้าถุงขาดตัวเนี่ย
โอ้ยต้องไปตามหาบักฮุงละบัดเนี่ย ตำบักฮุง พี่ชอบเนี่ยกินกับไอเนี่ยอันนี้เล็กไปไหม
นะ
เก็บได้หรือว่าเล็กไป
เล็กไปอยู่นะพี่อิ๋ว
เล็กไปเนาะ
มี อะไร
เออเบิ่งนะพี่น้องออนซ่อน
ใส่ไป
เอ้ยมันหลี่มันหลี่
พี่ปะ
มันหลี่มันหลี่ในจนขาวละตัวเนี้ย
มันไม่เก็บ
อันนี้มันยัง น้อยไป
เอาลูกมะระอยู่ใช่ไหมพี่อิ๋ว
เอาจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาลูกมะระ
ถั่วพูมันหลี ว้าไอ้เล็กๆยังเต็มเลยน้องดาวดูอ่ะ
ถ้ามันกินทันไอ้นี่จะได้ทันไอ้นี้หรือเปล่ามันหนาวก่อนนะ
คุณน่ะ ไอ้น้อยๆนี่กระดกดก ดกมากดกมาก ทันน้องดาวมันยังไม่หนาวเลยมันเพิ่งจะลมๆมา
แล้วก็แต่ตอนเช้ามันเริ่มหนาวแล้ว
ปาดเบิ่งพี่น้องพ่วงเนี่ย ทั้งดอกทั้งลูกเล็ก
เอ๊ะแม่ตี้ can you go get ball up there that mama cucumber over there the ball over there ดูสิ
งามคัก
เดี๋ยว
ฮะ ปาด มะระขี้นกผักไส้ ผักไส้ผักไส้ ยำถั่วพู เดี๋ยวคิดเมนู ยำถั่วพูกินกับส้มตำ เล็กไปโนดโอ้ยพี่อันซ่อนเดี๋ยวพวงนี่เนอะ
ถ้าเล็กไปมันก็กินไม่อร่อย
เออ
เนาะ
พี่ว่าพี่เห็นไอ้มะระมันห้อยตองแต่นอยู่เนี่ยมันไปไหนอะ
ทำไม่ได้มาละ
Yeah, that's your
เมื่อกี้เห็นอยู่นะ
มันหลบดีดีได้ ไอ้มะระเนี่ยต้องส่องดูดีๆอะพี่เอ๋ลูกมะระน่ะ
Get it off.
ไปโดนเครือมันไอ้เนี่ยมัน หายไปไหนไม่รู้มันห้อยอยู่ตรงเนี้ย มันหลบ มันมีขาวิ่งได้ โอ้ยนี่ลูกนึง
You know, where's the mushroom?
พี่เอ๋ไอ้โหระพาเปล่า
No, where's the mushroom?
เอาค่ะเอา <laughs> อย่าถามอย่าถาม
Mama, Mama, Mama.
ไม่ก็ต้องนะ
<laughs> เอาหมด
Where's the mushroom?
แม่จะ mushroom
Where mushroom
Where'd the mushroom go?
mushroom gone มีต้นมะม่วงด้วยนะพี่เอ๋เนี่ย
ฮะ
ต้นมะม่วงก็มีนี่
The mushroom is gone when it grows right over here
ต้นมะม่วงขึ้นเนี่ ย
มีต้นมะม่วงด้วยอันนี้อะไรเนี่ย
before.
ผักสลัดไง
Mushroom gone, I miss you.
มันแก่แล้ว
อ๋อ
อือฮะ
We're going inside. No, I'm not.
ผักบุ้งก็มี
เก็บไม้ผักบุ้งเอาไม้ผักบุ้ง
Open.
โอ้ย
Hey, look up
เอา
พี่เห็นไหมพี่อิ๋วใบมัน
there!
เริ่มแบบ
Oh my God!
เป็นสีนี้แล้ว อ่ะ
There's so many
เออ
เห็นไหม
พอดีเลยตำถั่ว กินกับ อะไรนะถั่วพู ไม่ถั่วขาวถั่วขาวถั่วแดง
ตัวแดงสีเขียว
ถั่วเขียวอีก สีขาวสีแดง
ถั่วอยู่ในถุงในบ้านแล้วหนูเก็บที่อยู่ตั้งแต่วันนั้นเลย
Bye-bye.
เอ๊ะ No.
You want to get those potatoes?
หืม
That's the cucumber, okay?
โอ้ Look on here. โอ้ยตัวยังมาเจาะ
หาไปขโมยเอก
แมลง โอ้ยมันดกนะเนี่ย
There's so many.
เก็บไปกี่รอบแล้วเนี่ย
You wanted?
โอ้ยเป็น 10 รอบแล้วมั้งพี่อิ๋วเก็บไปเป็น10
Oh my!
รอบแล้วมั้ง
โอ้ยมันดก Can you hold it? Thank you.
Hi, little girl.
เห็นอย่างนี้คิดถึงบ้านเลย
ปีนี้ไม่มีใครกล้ามาหากลัว
<laughs> ปีนี้มีแต่คนกลัวโควิด เพิ่งออกจากบ้านค่ะ 7 เดือนแล้วเนาะ7 เดือนกว่าแล้ว เพิ่งจะออกจากบ้านกันเนี่ย เพิ่งจะได้มาบ้านมูค่ะ หลบโควิดอยู่ตั้งนาน Thank you. Hey more. Oh, right here.
There's ants.
Huh?
There's ants right there.
And here. หมุนหมุนหมุนที่พนักงานเก็บถั่วช่วย <laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่งเกาหลีน่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกครึ่งไทยเกาหลี Oh, this is too small. Look here. อันนี้ลูกเล็กๆ Save it.
These are big.
Anymore? Yeah, big. We go that side. We go over there.
<laughs> He's crazy.
Yeah, more.
More. Even you picked the green one.
ใช่ผักหนอกไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยบ้านนี้มีหมดเลยเนาะ
ผักหนอบดูผักชี เดี๋ยวผักชีเอากระถางไอ้นะไอ้พี่อิ๋ว
ไหน โอ้ ผักชีลาว <coughs> โอ้ยไม่ใช่ผักชีใบเลื่อย
ชีไปเรื่อย อือฮึ
I'm getting full.
<laughs>
เดี๋ยวเอาใส่ถุงแล้วมาเดี๋ยวเราไม่ไปเลือกไอ้ทีนั่น
One.
That's a lot.
มันต้องอยู่ข้างล่างอะพี่อิ๋วเห็นไหมเนี่ย
ผักหนอกอีก
หัวมันอยู่ข้างล่าง
หรือฮะ
A potato just dropped.
ฮะ to where?
หาลูกมะระ Somewhere
It's somewhere. It's hiding.
เนี่ยสองฝักสามฝักพี่อยู่ก็ไม่เก็บหัว
ต้นมะกรูด เอ้าเหรอ
Is this?
สะออน
It's not.
ออนซ่อนผักหลาย ข้ามไปข้ามมา ฮะ Oh yeah pick one pick the big one โอ้ยน้องดาว เจอแล้ว
อะไร
<laughs> เต็มเลยอ่ะ
ใช่แต่หนูใส่กระถางมาพี่อยู่เห็นไหม
โอ้ย
พี่อยู่เอากลับไปกระถางหนึ่ง หนูแยกไว้น่ะ
โอ้ยมาขอผักไปปลูกด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อันนี้ของพี่งามงามน้องที่น้องดาวตัดให้อ่ะ
อะไรอะไร
ไอใบชะพลูน่ะ
อ๋อ
พี่ปลูกใส่กระถางเพิ่งตัดแกงไปวัน เมื่อวันก่อนอ่ะ
พี่อิ๋ว
ตัดยอดผักไส้ ตัดตรงนี้เนาะ ไว้ก่อน
Got it. Woo!
ตอนนั้นพี่ก็ไปซื้ออยู่ร้านพม่า
อะไร
ไอเนี่ยใบเนี่ย
I want to float.
ยอดมัน
มันช้ำอ่ะร้านพม่ามัน
Bye bye, bag.
เออ
ช้ำอ่ะ
The bag is right here.
มันดำดำมันจะออกดำแล้ว
อันนี้มันแก่แล้วนี่เนาะปล่อยไว้พันใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมพี่มันแก่แล้วใช่ไหม
Whee!
ไม่แน่ใจ
แต่นี่มันได้อีกสอง
เออ ได้เก็บพันธุ์ไว้หรือยังน้องดาว
Fly bag.
ก็เก็บพันไว้
Fly.
พันไว้ปล่อยอันนี้พัน
เออ
ปัก
โอ้ย งามงามงาม
Fly. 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 He will fly. Get the bag.
พี่ตัดแบบยาวๆนะ
ออกตามสบายเลยพี่อิ๋วตัดยาวๆนั่นแหละเขาก็ส่วนมากเขากินใบ มัน
I got a bag.
เออ เพราะว่า ใบมันยังอ่อนอยู่พี่เลย ตัดจนถึงนู่นอะ
Did you need these?
มินิเกอร์ no
ถ้าเอาไป ปลายเกินมัน
Am I supposed to put this in the bag?
มีแต่ ยอด
no wait ลูกแค่เดี๋ยวซิสเตอร์มาวัน มินิเกอร์ get the vegetable go
ฮะ
go
หมากินผัก เอาแล้วมันไม่ขมเลยนี่
ไม่อันนี้ไม่กินมันกินแต่
อ๋อ
เห็นไหมอี อะไรนะ ลูกมะเขือเทศหนูอยู่ตรงนั้นน่ะ มันแดงไม่ได้มันกินหมดแล้วน่ะมันมา
เออ ทำไมหมาชอบกินมะเขือเทศเนาะ พี่เคนแต่หมาไอ้เพื่อน ปลูกมะเขือเทศก็ไม่ได้ หมาแอบกินหมด
เนี่ยไอ้ถั่วหนูที่ห้อยตั้งเต้งตั้งเต้งหนูบอกว่าหนูตีมันหนูบอกว่าอย่ากินนะอย่ากิน
ไปกินเหรอ
มันไม่กินเลยเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้มันก็จะมาขโมยแตงนั่นเลยนะ
<laughs> ชอบกินแตง
หมาหนูชอบกินผัก ได้ปะ หาเห็นปะล่ะ
เอ้าเนี่ยเดี๋ยวหน่วยมัน เห็นหน่วยเห็นหน่วยมันนี่ หลายคักหลายค่าค่ะนะแป๊ด เยอะแยะมากมายพุ่นนะพริก ทั้งพริก มะระขี้นกถั่วพู ถั่วพูงามๆเลยค่ะ ถั่วพูบักแตงพุ่นนะ อันนี้เพิ่นว่าเป็นไอ้บักอือ บักอือเกาหลีค่ะเอาไปแกงแกงอ่อมแกงเลี่ยงนะคะแกงเลี่ยงเลี่ยง
What is she saying?
ได้อันนี้พร้อม ผักหอมเป เอาไปปลูกค่ะเนี่ย อุ้ยนี่อันซ่อนค่ะยอดมะระพุ่นนะ ยอดมะระขี้นก เสียไปออมค่ะ ได้ผักมานำ ไอเนี่ยผักไอ้ผักอีตูใบแมงลัก อย่างล่ะผักบุ้ง <laughs> พูดค่ะบักทั่ว บักทั่วไปตำ เมนูตำบักทั่ว กินก็ถั่วพูยำถั่วพู โอ้ยแซ่บแซ่บค่ะแซ่บแซ่บ